กลับมาติดตามกันในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับหลายคนชื่นชอบช่วงนี้กันมากทีเดียวเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับงบการเงินแบบง่ายๆที่ไม่ยากเกินความเข้าใจวันนี้ครับเราจะไปดูกันว่าทำไมนะครับงบการเงินของบริษัทบางบริษัทมีความผันผวนมากบางปีก็มีกำไรมากบางปีก็กลับมาขาดทุนนะครับทั้งที่แนวทางในการดำเนินธุรกิจหลักๆของบริษัทนั้นไม่ได้มีความหวือหวาอะไรงบการเงินครับจะช่วยตอบคำถามนี้ให้กับเราครับลองไปติดตามกันดู
พี่พรคะทำไมบางบริษัทเนี่ยมีผลประกอบการผันผวนมากบางปีก็กำไรสูงมากเลยบางปีก็ขาดทุนทั้งๆที่ธุรกิจหลักของบริษัทก็ยังคงเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ
สาเหตุหนึ่งที่ทำให้บริษัทมีผลประกอบการผันผวน ทั้งๆที่ธุรกิจของบริษัทก็ดูราบเรียบดีไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการที่บริษัทมีการนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงค่ะน้องไบร์ทโดยเฉพาะการนำเงินไปลงทุนในหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นการลงทุนในลักษณะที่เป็นการนำเงินทุนหมุนเวียนที่เหลืออยู่จากการประกอบธุรกิจหลักของบริษัท ที่มีจำนวนเงินเพียงไม่มากนิดหน่อยเนี่ยนะคะแล้วก็ไปลงทุนด้วยความระมัดระวังรอบคอบ โดยหวังผลเพียงแค่ให้ได้ผลตอบแทนที่มากเกินกว่านำเงินไปฝากธนาคารทั่วๆไป แบบนี้ก็ไม่น่าจะก่อให้เกิดเป็นปัญหาอะไรใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากว่าบริษัทไหนเนี่ยมีการนำเงินจำนวนมากๆเลย ในลักษณะที่เป็นการตั้งใจที่จะเอาเงินเนี่ยไปเล่นหุ้น โดยหวังผลในลักษณะที่เป็นการเก็งกำไรในราคาหุ้น แบบนี้ก็อาจจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้กับบริษัทได้อะค่ะ
เอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าบริษัทที่เราสนใจลงทุนเนี่ยมีการซื้อขายหุ้นจำนวนมากหรือเปล่า
ง่ายนิดเดียวเลยค่ะน้องไบร์ทน้องไบร์ทสามารถดูได้จากข้อมูลในหมายเหตุประกอบงบการเงินเลยนะคะ เพราะว่าทางก.ล.ต.เนี่ยเขาจะมีกฎกติกาให้บริษัทจดทะเบียนที่มีปริมาณการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เป็นจำนวนมากๆ คือมากเกินกว่า 5% ของสินทรัพย์รวม แล้วก็มากเกินกว่า 2 เท่าของมูลค่าเงินลงทุนคงค้าง จะต้องเปิดเผยข้อมูลนี้ไว้ในหมายเหตุประกอบงบการเงิน แล้วก็การที่บริษัทเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ไว้ในหมายเหตุประกอบงบการเงิน ก็จะทำให้เราได้เห็นพฤติกรรมการซื้อขายหุ้น หรือการนำเงินไปเล่นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ว่ามีจำนวนมากน้อยเพียงไหนใช่ไหมคะ แล้วถ้าหากว่าบริษัทไหนมีการลงทุนเป็นจำนวนมากๆน้องไบร์ทก็จะต้องคิดให้ดีก่อนนะคะแล้วก็ต้องรอบคอบนิดนึงก่อนที่จะตัดสินใจลงทุน เพราะว่าความเสี่ยงแล้วก็ผลตอบแทนที่น้องไบร์ทจะได้จากการลงทุนในบริษัทประเภทนี้มันจะเปลี่ยนไปแล้ว มันจะไม่ได้เกิดจากความเสี่ยงและผลตอบแทนจากการทำธุรกิจของบริษัท แต่มันจะกลายเป็นว่าเป็นความเสี่ยงที่เกิดจากบริษัท หรือผู้บริหารของบริษัทนำเงินของน้องไบรท์เนี่ยไปเล่นหุ้นในตลาด ซึ่งความเสี่ยงที่ได้เนี่ยมันอาจจะมากเกินกว่าธุรกิจของบริษัทก็ได้ ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
รายการของเรานะครับชื่อว่าคุยครบเครื่องเรื่องตลาดทุนเพราะฉะนั้นเราก็จะคุยกันครบทุกเรื่องแบบนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนของคุณผู้ชมกับก.ล.ต.ในทุกๆสัปดาห์ครับหากว่าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยหรือว่าข้อแนะนำติชมนะครับก็สามารถส่งมาที่อีเมลของเราได้ครับที่ education@sec.or.th ครับหรือว่าหากอยากจะหาข้อมูลด้านการลงทุนเว็บไซต์ของเราก็พร้อมอยู่แล้วนะครับที่ www.sec.or.th/education ครับนี่คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันประจำสัปดาห์นี้วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
กฎหมายเองเนี่ยจะเขียนไว้ว่าเฉพาะความผิดตามฐานที่กำหนดเท่านั้นนะ
ครับ
ถึงจะเข้าการเปรียบเทียบได้ถ้าไม่ได้ที่ระบุไว้เนี่ยก็จะไปไม่ได้
อ๋อ ฮะ
ถ้าพูดโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยความผิดส่วนใหญ่ตามพรบหลักทรัพย์เนี่ยเปรียบเทียบได้ แต่ความผิดที่มีข้อหาร้ายแรงมากๆ
ครับ
เช่น เป็นเรื่องของการทุจริตในบริษัทจดทะเบียน
อืม
ตกแต่งงบของบริษัทจดทะเบียน
ครับ
หรือว่าเป็นการประกอบธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหลักทรัพย์ก็ดี
ครับ
หรือว่าธุรกิจสัญญาซื้อขายล่วงหน้าก็ดีความผิดแรงๆอย่างนี้เนี่ยเปรียบเทียบไม่ได้
อืม ครับ
ก็ต้องไปดำเนินคดีที่ศาลอย่างเดียว
อืม